เนาะขอบคุณค่ะ หนูหนูหนู มีมีคุณยายส่งดาวให้หนู
No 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 no
หนาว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  มาขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าหน่อย
ไม่ไม่
ไม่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 
เป่าเป่ามือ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 
เออโอ้โห โอ้เจ็บไหมลูก
หายแล้ว
โอ้ยายเป่าให้นะ
หายแล้ว
ฟังโอ้ย โอ้ยดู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 เฮ้ยใครเอาดาวให้หนู ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า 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 คนนี้เพชรมณีนะคะ ไหนชื่อเพชรค่ะ หนูว่าหนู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  โอ้ยยังไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเนี่ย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  เอ้า หาย
อุดอุด
อุดอุด อุดอุดเสีย
อืมอื
อุดหายไปไหนอะลูก
ม
อุดหาย อุดหายแล้ว
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เด็กๆน่ารัก
ตาจะไปลอง
ไหนน้องเพชรมานี่น้องเพชรมา
ไม่เจ็บ
น้องเพชรมาสวัสดีน้องน้องโอ้พี่พลอยมาสวัสดีเพราะว่าน้องเพชรเรียบร้อยแล้วอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะเอามาแล้วอุดอุดดิ
เอ้ยเยอะ หาย
หาย หายเหรอลูก
อุด
เจ็บมือ
อุด
เจ็บเจ็บ
อุดมาแล้ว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 หนึ่งสอง
เฮ้ยฮ่า
เอาไหนไหนน้องเพชรด้วยน้องเพชรด้วยน้องเพชรด้วยเอาหาย เอา หายแล้วลูกทั้งสองเลย มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหดูดูเร็วเร็วเร็ว หาย เอาใหม่เอาใหม่รอสักครู่มายัง มาแล้วเหรอ ว้าวดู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 
หาย
หาย หายมายังมาหรือยัง ฮะ เอา อุดเนี่ยว่าอย่างนี้จะไปเจ็บอ้าอย่าไปใหญ่โทรศัพท์ใจ
มัมมัม
เดี๋ยว ของเพชร ระบุ
ใจ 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 ใจ
เนี่ยเห็นโทรศัพท์หรอ
แม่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 
ให้คอยทั่วอีกบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จ้า ฮะ
หนูจะใจ
เออไหนไหนพี่พี่พลอยทำอะไรไม่รู้ ทำใหม่สิ อะดูดีใจรู้ที่ใจรู้ที่ใจ
เห็นหมด
จุกจิกจุกจุกจิก คือห้อนนี่เด็กน้อยมั้งนี่ห้อนนี่นี่แอร์ที่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวยายดูแอร์สิ
โอ้ยว่างว่าง
ทำนี่เราพอดี
โอ้ทำไมร้อนจังเลยย่าค่อยแต่ร้อน อืม เอาเด็กน้อยสองคนนี่เหี้ยแตกเลยเอาไปละบ่
ไม่ ดู
โอ้ยจะนี่ตี
ดูดูไปไป
โอ้ถูถูถู
ไปไป
ทำทาตัวมึงข่อยว่าสินอน
ใหญ่
เอาไปใส่อู้แล้วก็บ่นอน
ใหญ่
เอาเว้นนี่ก็บ่นอนว่าสินอนนั่น รอพอ กับแม่
ใหญ่
เล่นกับพ่อกับแม่คักมือนี่
นี่ก็นอนได้แค่ได้บ่
ฮะ
ถ้านอนได้แค่ได้ทอปานนี้
บ่
มันบ่จักตื่นหรอก
ใหญ่ใหญ่
หาทุ่ม
นอนมันนี่ก็สาวเดียวแล้วเขาวันนี้
หาทุ่มจะนอนเด้อ อย่านอนแล้ว
พากันไปเฮ็ดอันสาผมกับเฮ็ดเล็บมากับยา ให้นอนอยู่น้ำนาอาดอีนี่ ผู้ข่อยกลับมาตื่นพอดี แม่ให้เขาเม่นข่อยเสียตัวนี่โอ้มาหน่อยตัวนี้
ที่โมงตัวเฮา
สวัสดีค่ะ
ไป
เล่นกันแห้งๆเนาะ
เล่นกันปานพอซ้ายผู้เดียวเล่นหน่อยสองคนนี่
ไม่
คือมันแข็งแรงเขาแข็งแรง คุณถูถูถู จุ๊บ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 
คำคิงคำคิงคุณหมอคำคิง
คำคิงคุณหมอคำคิงคุณหมอตรวจคนไข้นอนลงเอาคุณหมอจับหน้าผากซิคุณหมออ๋อ มีไข้ไหม มีไข้ไหมลูก
ใช่
เอามีไข้เอายาไปฉีดเอายาไปฉีดยาให้กินเออกินยา
อย่าจริง
หนูอย่าจกเข้าไปเลิกนะลูก เพราะว่าคนไข้คนนี้กัดเร็ว คนไข้ฉีดยายังคะ
เอว
จ่ายตังค์ยัง
ไม่
ไปไม่เหรอทำไมไม่จ่ายตังค์ จ่ายตังค์หน่อยไปหาหมอ สงสารคุณหมอหน่อย อ่า
จะจกไปลูก
อย่าจกเข้าไปเลิกนะ
มันจะออกมาว่าเหมือนตุกคอ
จกเข้าไปเลิกๆแล้วก็บ่รอด อ่ะอ่ะอ่ะ อย่าติ้งคิกโอ้โอ้คุณหมอตก
เต็มเจ้าชาเต็มไป เจ้าชาโทรศัพท์บ่
เห็นนะชาติอยู่นี่ ขอชาติอันนั้นอยู่คุณนี่เด้โทรศัพท์ว่างอยู่นี่นี่
เอา
โทรศัพท์กับแบตเมือดดี อันเน็ตกับพ่มีโอ้ยใกล้สิได้เชียงไหมล่ะไม่ใช่แตนนี่
อ่า แม่แม่แม่
เออ
วันอ่ะ
อะไรลูก
เงินออกเดือนนี้กัน
ใช่ไหม
ซื้อเด้อ
โอ้
ไปซื้อขอนแก่นบ่ดิพาไปซื้อ
โอ้
ขอบคุณดาวนะคะ ว้าวดาวเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดดวงแล้ว ว้าว
เอา
ว้าว
เราก็ของยายบีนี่
อือ
หืม อะไรเนี่ย
เสื้อดาวก็ของยายบีนี่
โอ้ได้ที่ละของเองพี่ไม่เหมียวอ่ะ เราออกมาให้น้ำรองสาวเราก็อยู่นี่เลยอยู่บิ๊กซีนี่ดิ เขาก็เฮ็ดข้อมูลให้อย่างเรียบร้อยเบิด นอนดึกจังเลย อันนอนคักนอนอิ่มคัก รอกินนมข่อยสองเที่ยแล้วนี่ ท่านในนอนเนี่ย ว้าวสสสสาริมาเหรอคะหรืออะไรอ่านไม่ทันให้ดาวหนูหนูได้ดาวเยอะเลยลูกเยอะมากเลยมาขอบคุณหน่อย เออคุณหมอเนี่ย คุณหมออย่าคุณหมออย่านะ คุณหมออย่า ชิดๆแหละแล้วเราก็ให้
เนี่ยเขาไปดีๆ
แง่เข้าไปเลิกๆเนี่ย
นั่นเป็ดนี่เนี่ยพ่อเรียบร้อยแล้ว
อืม
หมอ หมอ
เป็น
ก็
หมอขา
ความไปเอา
ไม่ไม่
เนี่ยสิแต่ว่า
เรียกหมอขาก่อน พี่พลอยพี่พลอยเรียกหมอขาก่อน
เป็ดเป็ดเยอะๆเข้าไปเป็ดบ่ได้ออกมาก็ มึงรถพุ่งท้ายยำมึงท้ายยำมึง
ไปไปลงลง ไปไปหมอไปไป
หมอไปไหมคุณคุณหมอขาเรียกคุณหมอขาก่อน
ไปไปไปหมอ
คุณหมอ อ๋อ no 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 คุณหมอขา
หมอไปไปไปหมอ
หมายหมอหมอไปไปไปหมอหมอกลับบ้านได้แล้วหมอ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 
ใจใจ
ใจใจโอ้เป็นไข่โอ้
ไปไปไป
ไป หาคุณหมอกลับมา คุณหมอขาเรียกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนคุณหมอขาทำยังไง
ก็ใจ
จุด โอ้โหทุกคนเป็นไข่
ใจ ใจ
มันเป็นไข่
ใจ
ไม่ใช่เหรอ
ใจ
อ๋อไหนไหนยายดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวยายตัวของตัวตัวร้อนหรือเปล่าอ๋อ ตุบอ๋อเป็นไข้ปวดฟันมาเหรอคะอ้าปากสิ อ๋อ อ๋อนี่นี่ปวดตรงไหนอีกปวดท้องเหรอคะ
ตอน
โอ้ปวดโอ้ปวดมากไหม
มา
อุ้ยแล้วจะให้ฉีดยาไหม
น่ะ
อ๋อนอนลงค่ะนอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยานะคะอ้าวฉีดตรงไหนคะเอาคว่ำลงคว่ำลงเอาตูดมาค่ะเอาตูดมา
ไหม
อ่าอย่าร้องนะคะไม่เจ็บเลย โอ้ยไม่ต้องร้องนะคะไม่เจ็บเลยเอาตรงไหนดีนะ อ่า อ่าอ่าคนไข้ครับ ตูดคุณแม่ตูดคุณอ่าตูดคุณตูดคุณเป็นตุ่มนะคะคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาให้นะ เอานอนดีๆนะคะอย่าร้องนะคะ เอาคุณหมอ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 ฉีดยาเลยนะคุณหมอคุณหมอฉีดยาหน่อย ถอยถอยถอยเอาคุณหมอกลายเป็นคนไข้แล้วเป็นอะไรมาคะมาตรวจก่อน มาให้ยายตรวจก่อนสิ เอายืนขึ้นก่อนค่ะยืนขึ้นก่อนนะคะโอ้ยคนไข้ปวดขามาเหรอคะ ฮะ ปวดขาเหรอคะ
ปวดขาแล้วโอ้ยเมื่อย
โอ้ยปวดขา มามามานอนลงนอนลง
เดี๋ยวก็โอ้ยเมื่อย
อ๋อเดี๋ยวคุณลงแล้วคุณหมอจะฉีดยาให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหมอทำไมเสียวจังเลยว้า ขันเขียว ขันเขียว ข่อยน่ะขันเขียวเขาหลายก็ชูมือนี่ ยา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 คุณหมอยายาคุณหมอยา โอ้โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยมองไม่เห็น จ้า
หมอ
หมอขาก่อน เอาเรียกหมอขาก่อน
บ้า บ้า
นะ
กับ
เรียกหมอขาก่อน
ตาย
ตาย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 
หมอ
ขันเขียวอีหลี ขันเขียวเขาอีหลี มามาเนี่ย มา เออบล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  อ่าเอา เอา โอ้ย โอ้ยตามหัวเขาลูกไข่เจ็บปะลูกล่ะ โอ้ย เจ็บ
สิงโตใส่ไปสิงโตไม่ใส่หนาไป
โอ้ย เมื่อย ฮะ เอา จะ เดี๋ยวเรียกคุณหมอขามาก่อน คุณหมอขา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ไม่ไม่
ช่วยด้วยค่ะคุณหมอ อ๋อคุณหมอจะหอบผ้าไปไหน อ๋ออ๋อคนไข้มาอีกแล้วอ๋ออ๋อคุณหมอคุณหมอเพชรไปตรวจหน่อยลูกไปคุณหมอเพชรไปตรวจคนไข้หน่อยคนไข้เป็นอะไรมา คนไข้เป็นอะไรมาหนูเจ็บท้องเห็นไหมหนูโอ้ยมีไอพ่อหมอ นอนนอนนอนโอ้โอ้คำคิงอ๋อ
เนี่ยบ้าไป
อ๋อดูดูขาสิคน
มันเป็นตะแสบเลย
อ่าไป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  โอ้
ใจใจ
โอ้เป็นไข่สิลูกโอ้ คุณหมอเป็นไข่มา
เขาก็กินผู้เดียว แกงว่าดอก
โอ้มารับยาค่ะมารับยา มารับยาตรงนี้นะคะ มารับยาค่ะ มารับยาหน่อย มามา รับยานะคะ
เนี่ยลูก
มารับยาค่ะ
โอ้โอ้ตรวจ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 เอาตรวจเออเอาฝ่ามือเดี๋ยว
รับยาค่ะ เอามามามาชื่ออะไรคะ
พี่บอย
ตรวจตรวจ
ชื่อพลอยแล้วทีนี้มามาเอายาใช่ไหมคะ
ยา
เออ
ตังอะค่ะตังอยู่ไหนคะ โอเคเอาตังทอนค่ะ กลับบ้านนะคะไปกินยานะคะยาหลังอาหารนะคะ โอ้ยเอาเป็นไรมาอีก เป็นไรคะ เป็นไรคะเป็นไรมา บอกหน่อยสิคะ
หมอ
หมอไหนยายดูก่อนสิโอ้
อ้ำปอ
โอ้ เอาหมอฟันเหรอคะปวดฟันมาเหรอลูก โอ้โห ฟันมีทั้งหมดข้างล่างแปดข้างบนแปด เป็นสิบหกนะคะ อืม
เฮ้ยเฮ้ยแค่ไหนอีกชั่วโมง
ไปไปหมอ
สามสิบสองเหล็บเหลืออีกเท่าไหร่
อีกสิบโมงแล้ว
สิบหกสามสิบสอง สองปีพอดีเนาะสองปีนี่ก็ สิบหก สี่ปีก็น่าจะเต็ม
เนี่ยนั่งมาไหม
เฮ้ย <coughs> ว่ายหมอจำ
นั่งนั่งนั่ง นั่ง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  เย็นดิน
ค้างเลยเหรอคะมันมันค้างใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวคงจะเอาเอาจะเอานอนแล้วนะคะพี่น้อง เอามันยังอ่ะ
เก็บ
<laughs> สิหัวจะขอบโอ้ยเป่าหา ว่างหายนอนไหม
ป
นอนไหมลูกนอนไหมเนาะ
มา
บายบายยายบายบายย่าเนาะ
นอน ไม่ได้นอน
ย่าย่านอน ย่านอนหลับแล้วเห็นไหม
ไม่
อืมย่าหลับแล้ว
ไม่ไม่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> นอนทางนู้นทางนู้นบอกยายทางนี้ ไหนไหนไหนลุกขึ้นบอกสิ
มามามา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
มามามามี
อ่ะบอกยายก่อนบอกยายก่อนนะเดี๋ยว บายบายนะคะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไม่ไม่ไม่มา
บายบายส่งจูบด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่บอกก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม
ไม่ไม่
่ ย่าเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
มามา
โอ้ยายเอาให้ยายเอาให้ตรงนี้แหละยายตรงนี้แหละ โอ้ยนี่ ฮะไปไหน ฮะ เอา ฮะ ไปไหนอะ ฮะ ฮะ ไหน
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย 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 นี่ไงอ๋อนี่ไงมา มายายให้โอ้
จ้า
แอปหาย
อืมกัด
อะไรนะลูก อ๋อไดโนเสาร์กัดกัน
หืม กัดเต่ากัด
อืม โอเคมาแล้ว
ผี ผี
นอนนะคะนอนได้แล้วนะลูกดึกแล้วนะ โอเคไหมลูก โอเคไหมคะ เดี๋ยวยายพานอนนะ จ้า โอเค นอนแล้วโอ้หลับแล้วพี่น้องหลับแล้ว เออละเออละหลับแล้วนอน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 โอ้ย อืมหูไหล บ๊ายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ